เปิดชีวิตเรย์ แมคโดนัลด์ออกมาขับตุ๊กตุ๊ก ความภูมิใจของชาติเรย์ แมคโดนัลด์ฟาด Guinness World Record ตุ๊กตุ๊กเร็วที่สุดในโลก เก่งกาจความสามารถรอบด้านจริงๆ สำหรับเรย์ แมคโดนัลด์คว้า Guinness Book ตุ๊กตุ๊กสปีดแรงเร็วที่สุดในโลก ยังคงเป็นคนคุณภาพของวงการบันเทิงบ้านเราเสมอมา ทั้งความหล่อความเฉลียวฉลาด เขาผู้นี้ไม่เคยน้อยหน้าใคร แถมเป็นดาราน้ำดีที่ไม่มีประวัติด่างพร้อยเลยสักนิด สำหรับพิธีกรมาดติส เรย์ แมคโดนัลด์ที่ตอนนี้แต่งงานมีครอบครัวแสนอบอุ่นกับภรรยาก็น่ารัก แถมเป็นคุณพ่อของลูกชายตัวน้อยที่ชื่อว่าน้องมิก้า บอกเลยว่าหน้าเหมือนหนุ่มเรย์สุดๆ สำเนาถูกต้องเป๊ะ ซึ่งนอกจากหน้าที่พิธีกรผู้ดำเนินรายการแล้ว หนุ่มเรย์ยังมีกิจกรรมอื่นๆยามว่างจากงานที่แตกต่างจากคนทั่วไป โดยล่าสุดหนุ่มเรย์ได้ประกาศความภาคภูมิใจให้พวกเราทุกคนร่วมยินดี เพราะเขาใช้ความสามารถด้านความสนใจด้านเครื่องยนต์กลไก จนคว้า Guinness World Record รถตุ๊กๆที่เร็วที่สุดในโลก โดยตุ๊กๆคันนี้สามารถทำความเร็วได้ถึง 130.45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลำดวนตุ๊กๆสุดซิ่ง ทั้งนี้ที่ผ่านมาเคยมีเศรษฐีชาวอังกฤษทำสถิติ ตุ๊กๆที่เร็วที่สุดในโลกไว้ที่ 119 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งหนุ่มเรย์สามารถทุบสถิติและคว้าอันดับหนึ่งของโลกมาได้ โดยหนุ่มเรย์ได้ทำและบันทึกทุกอย่างไว้ใน YouTube Channel ของเรย์ที่ชื่อว่าเรรอน เป็นคลิป special ที่นำลำดวน ชื่อรถตุ๊กๆของเรย์มาทำภารกิจพิชิต Guinness World Record และสามารถทำได้สำเร็จ ซึ่งคุณแหม่มภรรยาของหนุ่มเรย์ได้เผยไว้ใน IG ว่า ขออนุญาตลงรูปเก่าก่อนจะลืมเรื่องราวนี้ไปเสียก่อน ความสำเร็จของพ่อคือความภาคภูมิใจของลูกน้อย จะได้เอาไปเล่าให้เพื่อนเขาฟัง เราไม่ได้ฝันไปใช่ไหม มันเรื่องจริงใช่ไหม เรย์แม็กยังงง และถามคำถามนี้อยู่เสมอ จนสิ่งนี้มาถึงมือเธอเมื่อปลายเดือนมีนาคม 2020 สิ่งเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ ขอบคุณทุกกำลังใจ